ดูที่ยายขายอะไรนะ โอ้โหเดิน โอ้ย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 ซื้อสามยายดิซื้อช่วยซื้อยายหน่อยไปโอ้ยกว่าจะเดินได้แต่ละก้าวไปถามยายหน่อยแล้ว
ถาม
ครับ
ก็ถาม
ยาย ยายขายอะไร ยายขายอะไร
ขายขายใช้โป๊ขายกุนเชียง
เหรอคุณเชียงเหรอ
เออมาจากราชบุรีนู่นน่ะ
เอาเหรอเอาเอา
เชียงอร่อยนะ
แล้วช่วยซื้อหน่อย ขายยังไง
ขอบใจ
ขายกี่บาท ไปดูไปดูไป
ลงมา
ไปทางไหนดีล่ะโอ้โหออกทางนี้เอา
เอาลงไปหยิบรู้จัก
อะไรอะเอาอะไรไม่มีตังค์
เชียง เชียง
เออ ก็เดี๋ยวพ่อจ่าย เอาหลบมาทางนี้ก่อนหลบมาทางนี้ก่อนรถเยอะหลบไปทางนี้ก่อน
เออ
รถมันเยอะรถมันเยอะ โอ
เออ้
เดิน
จะนั่นน่ะสิ
มีกระเทียมโทนด้วย
ยายจะว่าเออ
จะยายจะเข็นไปไหน
ไปขายนู่นปักแดง
เหรอปากแซง เออ มีน้ำพริกด้วยนี่
อันนั้นน้ำพริกแล้วก็หัวไชโป๊หวาน
เหรออันนี้กี่บาทยาย
น้ำพริกสามสิบหนู
เออเอาช่วยยายซื้อสักสามกระปุก
เอออ่ะช่วยคุณเชียงบ้างคุณเชียงอร่อย
อืม
มีฝามี
อันนี้กระเทียมเท่าไหร่
กระเทียมแปดสิบ
เหรอ
ก็ดองน้ำผึ้งนะ
อืมกระเทียมมีอยู่
นี่อันนี้มีฝาสวยเออ
กินไหมคุณเชียง ถ้าถ้าไม่กินก็เอาแค่น้ำพริกก็ได้
อันนี้หมู
เอาเอาน้ำพริกสามกระปุก ตังค์ละ
ไปไหนกันน่ะหนูอะ
มารอส่งของครับอ้าวไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ยาย ไม่ต้องใส่หรอก
ต้องไปอะ
เอาถือ เอาขึ้นรถ เนี่ย
เดี๋ยวไม่เอาสักถุงเหรอ
อ่ะ สามสิบอ่ะเอาไปร้อยหนึ่งเลย
ไหน
ไม่ต้องทอน พอดีไหม
เออ
สามสิบ
เออ
เก้าสิบ
เออ
อ้าวให้ยายร้อยหนึ่งเลยให้อะไรยายขายดีๆ แข็งแรง
เออเออขอบใจนะฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยายอายุเท่าไหร่
เก้าสิบเอ็ดแล้ว
โอ้ย สุดยอดแล้วเก้าสิบเอ็ดมาเดินขายของ
ยายอยู่ราชบุรีนู่นไม่ได้อยู่นี่หรอกลูกเออ
เหรอ เก่งจังเลย
โพธารามโพธาราม
โพธารามมาจากโพธารามราชบุรี
เออ
ยายชื่ออะไร
ชื่อพ่อผัน
บัวผัน โอ
เออบัวผันบัวเพื่อน
้ยยาย บัวผันบัวเผื่อนเก้าสิบเท่าไหร่นะ
เก้าสิบเอ็ด
โอ้เก้าสิบเอ็ด ทำยังไงจะอายุได้เท่ายาย สุดยอด สุดยอด
เออ ก็อยู่อย่างเงี้ยมาขายของอยู่เรื่อยเนาะ
โอ
ไปได้ไปได้
้ เอ้าสู้ๆยาย ยายแข็งแรงมากเลยเนี่ย
เอออย่าไป
ค่อยๆไปนะ
เออ ไปขอบใจ
ครับ
ไปไหนกันอ่ะลูก
ดูโอ้เดินกว่าจะถึง